รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้กล่าวว่าวง บี ที เอส ควรรับราชการทหารและจะสามารถไปแสดงต่างประเทศได้ สวัสดีทุกคนนะคะเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการรับราชการทหารของน้องหนุ่มวง บี ที เอส ศิลปินชื่อดังระดับโลกค่ะจากวงการ เคป๊อป เกาหลีใต้หลังจากที่มีข่าวออกมานะคะเกี่ยวกับการผ่อนผันควรละเว้นการเกณฑ์ทหารของกลุ่มนะคะควรจะมีหรือไม่หรืออย่างไรซึ่งก็เป็นข้อถกเถียงกันมาอย่างยาวนานค่ะทางรัฐบาลก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันยี่สิบสองค่ะรัฐมนตรีลีจงซอบนะคะได้กล่าวว่าหลังจากการพิจารณาแล้วกระทรวงกลาโหมได้ข้อสรุปว่ากรมสามารถช่วยให้พวกเขาฝึกฝนและดำเนินการเพื่อประโยชน์ของชาติได้โดยไม่ได้ละเมิดหลักความเป็นธรรมเพื่อความเสมอภาคที่รัฐบาลเมื่อถูกถามถึงการยกเว้นพิเศษของ บี ที เอส สามารถตีความได้ว่ากระทรวงจะปกป้อง บี ที เอส ให้ปฏิบัติหน้าที่ให้มากที่สุดโดยไม่ประนีประนอมกับหน้าที่ของชาติในขณะที่กลุ่มไม่น่าจะได้รับการยกเว้นพิเศษใดๆปัจจุบันนักกีฬาได้รับเหรียญโอลิมปิกหรือเหรียญทองในเอเชียนเกมได้รับการยกเว้นการทหารมีการถกเถียงกันอย่างต่อเนื่องว่าควรยกเว้นศิลปินที่มีชื่อดังระดับโลกอย่าง บี ที เอส หรือไม่เกี่ยวกับการรวมบิลบอร์ดหรือแกรมมี่ในการยกเว้นรับราชการทหารหลังจากการชนะการแข่งขันระดับนานาชาติในด้านวัฒนธรรมและศิลปะผู้บัญชาการลีได้กล่าวอย่างระมัดระวังต่อว่าเรากำลังพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะสามารถทำลายกรอบโดยรวมของทหารพิเศษได้ลีจงซอบรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมได้กล่าวต่อว่าผมคิดว่าจะมีทางที่ บี ที เอส จะมาเกณฑ์ทหารได้แต่ให้โอกาสพวกเขาได้ฝึกฝนและหากมีการแสดงในต่างประเทศพวกเขาก็สามารถไปแสดงที่นั่นได้สมาชิก บี ที เอส นะคะเลื่อนรับราชการทหารออกไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะจนอายุ สามสิบ ปีเมื่อการแก้ไขพระราชบัญญัติรับราชการทหารได้ประกาศออกไปเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วอย่างไรก็ตามค่ะซอกจินเป็นสมาชิกที่อายุเยอะที่สุดในกลุ่ม บี ที เอส จะต้องเข้ากรมภายในสิ้นปีนี้นะคะภายใต้กฎหมายรับราชการทหารฉบับปัจจุบันแต่ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมจะผ่าน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตามรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะคะได้กล่าวว่า บี ที เอส ควรได้รับราชการทหารค่ะแต่ก็ให้โอกาสพวกเขานะคะได้มีการฝึกฝนฝึกซ้อมหากมีการแสดงในต่างประเทศพวกเขาก็สามารถไปแสดงที่นั่นได้นั่นเอง
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ